เฮ้ย แม่ติดตัวเลย
สวยแล้วมาแล้วจะได้ม่วนเนาะ
วาสนาตาคมแล้วเลยนะ กินกันนี้
อ้ายแม่ว่า แม่ว่าสิกินดีวะ
มา มา
งอกเลยอ่ะ มันบ่เอานะ
เออ ขอบใจ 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 เด้อ
สบายดีป้าลุง ยังบ่ทันได้เมืออยู่เด้อ ค่ำพู้นแหละ อ่ะ พ่อนะแม่ พ่อให้ป้าลุงมึงแน่
มันบ่ม่วนเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ม่วนคือติดตาอยู่เฮือนตินะ ไผสิเคาะกะเพี้ยนนะฮะ
เคาะเลย เออ ช่วยกัน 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 ตบ ตบ เออ
หากะอาบน้ำแล้ว หัวยังเปียก เออ หมวกแม่จ่อย หมวกแม่จ่อย ขอบใจ ขอบใจ อ่ะ อ่ะ จ้า
เออ เด้อ
ม่วนนี่ดี มานาเนี่ย พ่อจึงอยากมาดอก มาดอก ไปไหน ไปดินนะ อ่ะ พ่อน พ่อน ดะได้หน่อย ดะได้หน่อย
งานละบวก
โอ้ โอ้ หมวกเจ้าเลยสะลูก
เฮ้ๆ ผู้ดะหมวกตัว
อันนี้หมวกแม่ แม่ไปเบิ่งตะป่าต่อย ม่วนบ่ บ่ม่วนคือกีตาร์นำเพื่อนตัวบ่ เพื่อนเฮาบ่
มันบ่ดังบ่
มันดังบ่แฮะ บ่ม่วนคือตัวนั้นบ่ เออ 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 มา มา อ่ะ ไปเบิ่งกีตาร์นั่นละว่าไป เอาไปพ่อนไปบัดนี้ พ่อนนะแม่
ตบมืออย่าตบมือเด้อ
ตบมือเลย ตบมือเลย เออ ตบมือให้แล้วว่า
เออ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ
เออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
อ่ะ นั่งมา นั่งตบมือลูก นั่งตบมืออ่ะ จบแล้ว นั่งอยู่ดีแข้ง อย่านั่งแปะแข้งแม่ เออ เออ แบบนั้นแหละลูกดา แบบนั้นแหละ เออ เฮ้ เย้
บ่ม่วน
มันบ่ดังคือตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นน้อยหักดังคักเนาะตัวนั้น
โอ้ มันไม่อัดไม่นั่นสิ ตู้ไว้บ่ ตู้ไว้ใช้ตู้ ตื่นแล้วนอนเขาเดียว
เฮ้ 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 อ่ะ พอดเนาะลูก พอดเนาะ มา ยังบ่ม่วนบ่ ถืกใจบ่ เฮ้ เฮ้ ถืกใจบ่ถืกใจนะ
ถืกใจจนอัดหู
อัดหูแม่นบ่
อัดหูไว้
เกินไปพุ่นน่ะ
เปียกบ่แม่นเหือได้ อาบน้ำกว่านี้ได้
อาบน้ำเมื่อกี้นี่หากันแล้ว Happy birthday บ่ อยากฟัง Happy birthday บ่ เออ Happy birthday to you บ่
เออ ลองบ่
<laughs> หาตัวเพิ่นมักเถอะ อ่ะ ตบมือลูก ตบมือ ตบมือ บ่ลิ้นลูก บ่ลิ้นทางหน้าตกนะฮะ จบแล้ว ตบมือ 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 ตบมือให้เราละแม่ อยากได้หยังลูกนะ
อยากไปแล้วบาด
ได้กวดน้ำบ่
มาดินพี่ มาดินพี่ไว้
เอามา มา มา ตกเลยฮะ เอามาดิน
เดี๋ยวตบกองเขาพี่
ฮะ นี่ เสียงบ่ดังอันนี้ตัวนี้ เนาะ ตัวนั้นคักก็ดีตัวน่ะ ดีดสายมันชึกตึง บักดังๆ หนึ่ง
มันเป็นห้องแคบนะ นี่มันบ่มีห้องนี้ มันก็บ่ดังเนาะ เอ้ยเนาะ มันอยากดังในแต่ละไม้นั่น
อุ้ย มันเพเนาะ
ไม้มัน
มันแตกนะฮะ
ตึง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 
เออ เอาเคาะ เคาะ เคาะ เคาะกระตุบให้ละว่าวฮะ
มันยังอะไร
บ่อมนะ ซื้อเซเว่นได้ 40 ปลายพัน
โอ้โห 40 ปลายพัน
ป้า แม่ตู้เอาช่างมาบัดนี้ ช่างคือได้เอาไว้แท้ เออ โจบานมาเงอะแม่ตู้
หลานยวมพอแห้งแล้ว
หอมกรุบกรุบ พาไปกินแม่โจบานนี่พา วาสนาใส่ได้นี่
อ้าย เป็นลม ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ แม่ลงมา
อย่าไปใกล้เด้อ เด้อ
แม่ลงมา
เจ้ากินบ่ได้เด้อ แต่นั้นเด้อ
ให้แม่ดมบ่ ไปให้ย่าแล้วเด้อ ห้องประตูมากินน้ำหวานไหม หอมกุ้มนะ
ของเจ้าละดวงใจ
หาแล้วว่าร้องเพลงกล่อมเลยค่ะ เฮ้ย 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 ให้ระบาดลมไป เราเป็นลมนะ ไป
มา มา อยู่ลงเบิ่งลมนี่
ให้ระบาดลมแน่ ให้ระบาดลมแน่ ยานะ
เข้าอยู่ได้เนาะ ยืนคอช่วยเลย
ให้ระบาดลมแน่ไว้ ของใหม่ได้ แม่จ่อยยังบ่ได้นั่นพร้อมเหอะ
ของใหม่ได้นี่บ่ล่ะ เออ มันเป็นลมแล้วก็ลมว่ะ
ใส่ได้หึงแต่บ่
จักละ หากะซื้อ
โอ้ย เป็นปี เจ้าชื่อกู
กะมันนั่นนะ ก็เฮาเอาไปตากแดดนะ มันก็
ยังหอมอยู่นั่นก็ พ่อมึงหัก
มีส่วนประกอบมัน อย่างพริกไทย พริกไทยก็มี ดวงจันทร์ อ๋อ อย่างวะ
ในเซเว่นนะ
ดอกจัน
ในบ่อนอื่นก็คือบ่ได้เห็น เห็นอยู่สีเขียวน่ะหลายอยู่ ให้ระวังอ่านมั่งแน่
โอ้ย ประตูเจ้า อันดมยาเขียวกับแม่ตู้นะ ติดผ้าติดแพร กุบกิ่มกุบกิ่มนะ
<laughs>
ลูกหลานอยู่บ่ได้ดอก
เฮ้อ เฮ้อ
มันติดผ้าติดแพรเพิ่น
ต่อยแม่ ต่อยแม่ใช่บ่ แล้วก็เมื่อยได้อเฮ้ยบ่ พังอยู่บ่
เอาเพลงซึ้งเนาะ มื้อนี้เนาะ
เอาอันนี้ลูกอ่ะ
ตู้เอาแต่งหน่อยอ่ะ
ไอ้เงินไว้ ไอ้เงินเงือ ไอ้เงินเงือทำ
โอ้ย มัก
เมื่อเด้ ได้โชว์รถอันหนึ่งนะ
มักแตงโตมันบ่
เออ มากิน
มันบ่เป็น อย่าว่าแต่ได้เงินเอา
หมึกแดงตัวบ่เป็นไงว่าติ
แตงจะได้เป็นนะ
เป็นอยู่ มันปิดอยู่ อาจารย์ก็ปิดอยู่แล้ว ก็ปิดอยู่แล้ว กูได้นะแก้วดีกว่า ตื่นมาปิดรถได้ เอามากิน มากิน มากิน มากินเด้อ สิเหรอ
กินก่อนเนาะ มันเย็นก่อน มันจะมันอยู่บ่ หมากอื้อ
มันอยู่
หมากอื้อให้แล้วเลย บาดเอ้ย เราภูมิใจ
กินโจ๊กอื้อหวานเด้อ ป้าลุงเอ้ย อย่าเอิ้นอยู่นะ
เออ โจบานหมากอื้อ
เออ มันพอได้เห็นนี่นะ
ม่วนบ่เอ่ย
มันคือเบิ่งน่ะ มันดำขาวๆ อยู่ มันยังเอาได้
ดึงลงมาแล้ว
ตัดเครือมันเนี่ยปลูกใหม่
ปลูกใหม่มันนั่นแหละ
บ่
ของเฮาอ่ะ สองช่องเป็นเครือเดียว ได้กินสองหมาก
เด้
บวมน้ำตายเบิด
ปลูกใหม่
ถึง
ซึ่งว่านั่น
ม่วนบ่ลูกบ่ หวานรวมเลย ก่อนครับ
โค้งอ่ะ
รอเลย
น้ำลงนี่พ่อว่าได้ปลูกว่าปี
เราบอกไปใกล้ลง
บ่ แม่ไปก็บ่ได้ปลูกมัน โลกเคยมันเป็นได้ขาย
แรงกับหายเอา
ตกเลยลูก
ไม่ได้ปิ้งเด้ออินกับกัน อยากเข้าก็กินนี่อีกอะ เออ ถาพ่อนี่นะถาพ่อ
แต่เพื่อนนะว่าก็ต้อยว่าเป็นแหละ
สาวเชียงใหม่ เห็นบ่เท่าไรก็จะเป็นสาวแล้ว
ปีหน้าก็เป็นสาวแล้วใช่ปะ
ผมก็หา
บ่าวมาแอว มา
เสียงเพลงเลย
เป็นคนละ
จากความไม่ตู้มันที่ไม่ตู้พ่อผม
เจ้า จะเดือ
จูดกำจะกระปั้นนะเหรอ
เป็น
บ่เอาเลยลูกบ่เอาเลย
เอาลูกหลาน
ไอ้ของ คนแปดคิว
ฟัง
ให้คำไม้ ไอ้สนไอ้ดี เพิ่นบอกว่าจะมาขอ
ฝากเป็นมา
เจ้า
เออห่อนนะ
กินไว้เนาะ ตัวคือเคยบอกว่ากินไว้
พ่อแม่ ข้าผู้
กูได้เอาแรงนั่งมา
บ่าว ดีหายเจ็บหายซอย
ผมน่าขาดเนาะ
ข้าเจ้า บ่เชื่อกัน
มันดำเบิ้ล
จะแต่งกับแม่
ตรงตัวดำตัว
ไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายทอง
ห่อนนะแม่ลูก
ขายสร้อย อยู่บนดอย
เย็นไปว่ามันจะกินไหม
หมอก็ย่างนี่เราป่วย นิดหน่อย เป็นไง เก็บไปถึงสองเลยตัวนึงต้องหมดเซ็ต ตัวนึงเซ็ต บอกไอ้แม่จอยเอาเมียนลงละบอกไอ้แม่จอย
มันห่อนปากเป็นโค้ง
อุ้ย มันบ่จังหวะเนาะ บ่จังหวะ
อันนี้เอาไปถึงกัน เมียนทางนี้ไว้ ง่ายใหม่เด้อ
เฮ้ย เฮ้ย ติดถึงว่าเลย
สวยเอามาแล้วจะได้มวนเนาะ
วาสนาตาคมแล้วเลยนะ
เออ ลองบัดนี้
ลองเอา มันลองบ่ถือ ลองบ่ถือ
ลอง
ให้ละว่าวลอง
แต่ว่าลองแต่ว่าบ่ลองเลย
เอาอย่าเฮ็ดละว่าวนั่นน่ะลูก บ่งามเลยวาสนา
เออ
เพิ่นสิไปยันละว่าวนั่นน่ะลูกหล่ะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
แต่ว่าบ่ลองนะลูกบ่
เพิ่นเต้นบ่เพิ่นนั่นเต้น
เอาว่าสิเต้น
อย่า แม่เอานะแม่ <laughs> ใช่แล้ว
อีหล่าเต้นบ่
อย่าผิดเด้
หั่น เอาขนมให้เลากินอีกเด้
เออ ไว้นี่ ไว้ ไว้ ใจเด้อ ใจเด้อ ใจเด้
เอาให้ เอาเบิดโลด เอาเบิดโลด เออ
คือว่า โอ้ กินได้มื้อแลงนี่ แต่เฮาเข่าเด้นี่เนาะ หลายปานนี้เด้
<laughs>
ดู ดู ตบมือ ตบมือ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แซ่บเพิ่น
ม่วนเลยเนาะ
แต่ว่าเพิ่นม่วน พอแล้วแม่เอ้ยเฮา
มันบ่ล้างคัก เดี๋ยวว่ามื้อดินให้เฮือนเด้อ จักมื้อก่อนสิเมือ
ยังสั่นง่อยๆอยู่
ไม่ดังของเรา ขึ้นได้เนาะ เอาขึ้นมาใส่ถุงยางไม่ได้ มันแห้งแล้ว
เออ ตบ ตบ ตบ
อ่ะ พ่อนลูก พ่อน พ่อน เออ มา มา ไปไสลูก เออ แม่มึงอยู่เด้ แม่มึงลูกอยู่ พ่อนเอาแล้วเจ้ากับเราเบากะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่กับเจ้ากับพ่อนกันได้
เฮ้ย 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 อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นพ่อนเด้อ ลุกขึ้นพ่อนเด้อ เฮ้ย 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 ตะ ใน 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 เฮ้ย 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 อย่าตก <laughs> เขิน มา มา มา
ยายน้ำเด้อ
เออ เบิ่งกินก่อน กินก่อน
ม่วนบ่ลูก เออ ม่วนบ่มานานนะลูก
เออ
ม่วนบ่ ม่วนนะ
เนาะ เฮือนบ่ยังไปบ่ได้เนาะ ข้าผาอยู่เนาะนางเนาะ ข้าผาเฮือนอยู่เนาะ
มีแต่หมาเอาให้ฟัง
นี่เดียวเห็นเขา เดียวเห็นน้ำเนาะ เดียวเห็นนั่นนี่
แล้วบ่ต่อยแล้วพ่อนะแม่ หุ้ย หุ้ย
ปัญญาเนี่ย
หุ้ย
ปัญญา เออ เออ
จังหน่อยเพิ่นยาอะไร จังหน่อยเรายาอะไร
เราไปจูงัวได้ เออ เอ้ย คือคนเมาเหล้า คนเมาเบียร์ได้อยู่ไอ้นี่
มันบ่ได้มีหยังไอ้ลูกในหั่นน่ะ
จ้าประตูบ่ล่ะ
เออ ไปจ้าประตู เราเมืองอยู่ เราเมือง เราเมืองลูกพ่อนอยู่ เราเมือง เราเมืองหลานพ่อนอยู่
แป้ง อย่ามันขาดเด้อ ตูบ่จับเด้
อ เปิดดู
<laughs>
พ่อละพ่อ
เด้อ ไปกัดทั้งหัวมัน มันก็ยาวเลยนางเอ้ย กัดทั้งก้นมันพี้ เด้อ เขี้ยวตัวก็ออกเลย กัดได้หน่อยหนึ่ง
บ่เอาลูก บ่เอา บ่กิน มันหวาน
มันหวานนี่ล่ะ มันหวานโพดโบด อยากได้ก็มาเอา บ่อยากได้ก็ช่าง
มาแม่สิกินมา ยากแล้วแตงอะมา
ฉันสักหน่อย แม้ว่าคนที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน
อ่านกัน
เข้าไปสักหน่อย
ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่
ใจเธอ
ตัวสั่น
แม้เส้นทางของเราต่างกัน
ไม่บ่ ไม่บ่นะ ไม่บ่นะ
แต่ก็พอ
จับไมค์ให้ละบ่าวอีกอะดิ นี่เด้ นี่เด้ เอา
แม้ว่าคนที่มอง
จับไมค์ให้บ่าวดู จับไมค์ให้ละบ่าวดู เออ จับไมค์ให้ละบ่าวเด้อ
ว่า
ไม่ว่า ไม่ว่า
ที่มาปองเธอ
ละบ่าวสิร้องเพลง เจ้าว่าสิป้อน
ก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ แต่ไม่กล้าบอก กลัวว่าเธอนั้นจะมา
อ่ะ ป้อนนะแม่ลูก แน่มึงกูตู้กินบ่ได้
สมมุติเอานะว่าฝันเป็น ก็แบบว่าเธอมีใจให้กัน เป็นแค่หัวใจฉันจริงๆ เธอ
บ่ไปแล้วลูก อยากกินน้ำบ่ กินบ่ บ่ไปแล้วลูก บ่ไปก็อย่าตกนะฮะ อู้ เจ้านี่ มาพี้ มาพี้ มาพี้
บ่ได้ย่างไปใส่ก็มีบางอย่างบ่
ถั่วนี่แหละ เฮ้ย
เอาเนี่ย
แดดอะดีรอ ฮะ เออ <laughs> เพลงเจ้าบ่ลูกนะ อู้บาดนี่
คนแห้งเยอะอยู่แล้วคนแห้งเยอะ
เอ้ย
บอกเด้อไม่เด้ออยาก
เดี๋ยวสิปอกแล้วโอเคจ้ะเดี๋ยวแม่จ่อยสิจบคลิปกันมา
เอาไปทั้งบวงนะ
บ่ลิ้นแล้วลูก
มองล่างนะบ่
อ้ายเดี๋ยวปอกเอาไม่ต้มก่อนข้าวก่อน โอเคสามีจ่อยก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อป้าดุงเอ้ยมารับชมวาสนาเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาเด้อเมืองลานเด้อแม่ เดี๋ยวพาเมืองเขางามก่อน โอ้ สิออกแล้วพี่น้องเลยเนาะมานะภูเขาอะ โอ้ฟ้าก็งามงามพี่น้องเลย สมบัติสนาอยากมาแต่หน้าอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเลยไปจอยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะโดยที่ขับมารับชมคลิปป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยโดยที่บ่กดข้าม โฆษณาของป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อข้าวก็ออกแล้วพี่น้องเลยเนาะ ใกล้สิได้กินข้าวใหม่แล้ว
ว่าใจสด เฮ็ด